ปังหน้าหมูจ้า ทำไป หมูไม่ค่อยกินเนาะ มีคนบอกว่าอยากให้ทำขาย ลองดู ก็เคยทำกินอยู่ แต่นานมาแล้ว โอ้โห กรอบมาก อื้อหือ ขนาดจิ้มยังกรอบอยู่เลย เน้นๆ หมูออร์แกนิกด้วย ได้อยู่นะ อร่อย เข้ากันเปรี้ยวๆ เนี่ย กรอบนะ แข็ง ทิ้งไว้นานก็ไม่หายกรอบนะ อร่อยจัง